สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive นะครับ facebook.com/biglive บอกนะครับ วันนี้ เราจะพาคุณไป ดูมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung นะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S23 Series นะครับ ซึ่งผมได้ไปสัมผัสมาเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างหน้าตากันนะครับ ว่าในความรู้สึกแรกที่ผมได้สัมผัสมันนั้นนะ มันรู้สึกจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ Samsung Galaxy S23 Series มาอยู่กับมือเราแล้วนะครับ ในแบบ พรีวิว นะครับ ก็เป็น IT Preview Rush ตามชื่อนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับรุ่นคู่แน่ก่อนนะครับ เราจะแยก Ultra ไปก่อน ก็คือ S23 และ S23 Plus ขนาดแตกต่างกันนิดหนึ่ง แต่ว่าหน้าจอเท่ากันนะครับ ก็คือตัว Plus อยู่ที่ 6.6 นิ้ว ตัวของธรรมดาอยู่ที่ 6.1 นิ้ว จุดเด่นที่แตกต่าง นั่นก็คือเรื่องของกล้องที่จะไม่มีไอตัวขอบต่อไปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็ถือว่า ออกแบบได้ค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะครับ ในเรื่องของดีไซน์นะครับ ความเหลี่ยมก็ยังคงมีมาให้นะครับทำให้ในตัวเครื่องนั้นก็ยังคงจับกระชับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ช่องอะไรต่างๆนั้นก็ยังอยู่ตำแหน่งที่เรียกว่า จับต้องได้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ขุมพลังนะครับก็คือทั้ง 3 ตัวนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นSnapdragon 8 Gen 2 For Galaxy นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยในความเร็วนั้นก็ถือว่าโอเค และอีกเรื่องนึงก็คือแบตเตอรี่ของทั้งคู่นี้ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่ารุ่น Ultra แบตเตอรี่เท่าเดิมครับอ่ะทีนี้ในส่วนของภาพนิ่งตัวอย่างนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมแบบสั้นๆกันก่อนนะครับ เพราะว่านี่เป็นแค่พรีวิวเท่านั้น ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับมือถืออีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นคือ Samsung Galaxy S23 Ultra รุ่นที่หลายคนรอคอยว่าเฮ้ยมันจะดีอย่างไรนะครับเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างชัดเจนนะครับ คือนี่ครับขอบตัวเครื่องของ S23 Ultra นั้นนะค่อนข้างที่จะหนากว่าปกติมากเลยครับ เมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยให้คุณดูกับในตอนที่ผมได้เครื่องมาจริงๆ ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เครื่องนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือช่องใส่ปากกานะครับ มันจะดูแบบใช้คำว่า เหลี่ยมมากขึ้นประมาณนั้นนะครับลำโพงอะไรต่างๆเนี่ยลักษณะเหมือนเดิมเป๊ะ ข้อดีของการออกแบบแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะจับได้ฟีลลิ่งถนัดมากขึ้น ด้านหลังนะครับ ที่หลายคนบอกว่าตำแหน่งกล้องเนี่ยมันเหมือนเดิมใส่เคสเดิมได้ไหมใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมลองแล้วก็คือตำแหน่งของกล้อง200ล้านพิกเซลมันใหญ่ขึ้น มันจะทำให้ไม่สามารถใส่ได้นั่นเองครับ ส่วนตัวของฟีเจอร์ภายในนะครับ ฟีเจอร์ภายในนะเท่าที่เล่นแบบคร่าวๆนะครับ เนื่องจากเฟิร์มแวร์นั้นอยู่ประมาณช่วง 70% นะครับ ในเรื่องของกล้อง คือมันสว่างแล้วมันก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนแล้วก็จริง แต่ว่าในเรื่องของ Night Mode เนี่ยผมแบบจะต้องรอนิดนึงว่า Night Mode จริงๆแล้วมันจะแสดงอิทธิฤทธิ์ขนาดไหน แต่ว่าผมมีตัวอย่างภาพให้คุณดูว่า ระหว่างตัวของ S22 Ultra และ S23 Ultra นั้นนะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวความสว่างนั้นนะถ้าเป็นตัวของ S22 Ultra นั้นนะจะมี noise อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น S23 Ultra คือ noise จะลดลงนั่นเองครับ
ตอนนี้นะครับในเรื่องของความรู้สึกนะครับก็พูดเลยตามนั้น แต่ว่าเท่าที่จับจากรุ่นเดิมนะครับก็คือ Ultra ที่ผมใช้อยู่ เทียบกับรุ่นใหม่นะครับก็พบว่า body นั้นดูทับแข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าความหนาของตัวขอบนั้นนะมีความหนามากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการจับถือกระชับมือนั้นทำได้ดีขึ้น ดังนั้นในการที่จะต้องถือประคองแบบนี้นะครับในเวลาที่นานๆเนี่ยมันก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับในรุ่น Ultra แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นปกติยังคงทำได้ดีอยู่แล้ว เพราะว่าขอบของปกตินั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดครับ ทีนี้ในเรื่องของสเปคและความแรงนะครับ ก็มาพร้อมกับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy นะครับ มือถือตัวนี้ก็เรียกได้ว่าขุมพลังใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็มีการปรับเพื่อใช้งานกับมือถือรุ่นนี้นะครับ โดยเฉพาะ แต่ว่าความแรงใน benchmark ต่างๆ หรือว่าการเล่นเกมนั้นผมขอแปะไว้ก่อนเพราะว่าตอนที่เราทดลองนั้นยังไม่ได้ทดลองเล่นเกม แต่ว่าสังเกตเรื่องของการออกแบบ Vapor Chamber ใหม่ ที่ทำให้มีความใหญ่และหนามากขึ้นถึง 2.7% ก็ส่งผลให้ตัวเครื่องนั้นนะความร้อนน้อยลงกว่ารุ่นเดิมประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้ถึงกับว่าเอ้ยมันหายไปเลย แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ร้อนเมื่อเปิดกล้องนานๆครับ
ในคลิปนี้เราจะให้คุณดูภาพตัวอย่างแบบคร่าวๆกันไปก่อนนะครับ ก็พบว่าในเรื่องของการปรับปรุงในส่วนของการถ่ายภาพนั้นนะค่อนข้างที่จะทำได้ดีอยู่นะครับ แน่นอนครับว่าในเรื่องของการซูมแล้วก็การเก็บระยะอะไรต่างๆนั้นถือว่าค่อนข้างจะโดดเด่นดีใช้ได้ เมื่อเทียบกับ Samsung Galaxy S23 Ultra ในรุ่นที่แล้วนะครับ ก็เนี่ยครับพยายามให้สังเกตว่าเอ้ยมันในระยะ 100 เท่าเนี้ยมันจะมีความแตกต่างกันโดยประมาณแบบนี้ครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราจะทดสอบในการถ่ายภาพนิ่งนะครับ ด้วย Samsung Galaxy S23 Ultra นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เฟิร์มแวร์นี้ไม่ใช่ตัวเต็ม อ่ะ พร้อมแล้วนะครับ ผมให้สอดชัตเตอร์ทำงานนะครับ มา 2 วินาที ส่วนตัวของ Night Mode นะครับ เราจะ 3 วินะครับ แต่ที่จริงมันถามว่ามันลากได้มากกว่านี้ไหมลากได้มากกว่านี้ครับ อันนี้เป็น Night Mode Max 5 วินะครับ
โอเค พอมาดูภาพนะครับ ก็สังเกตอันนี้คือเราปิดทุกอย่างนะครับ มันก็จะเก็บแบบนี้นะฮะ มันก็จะไม่เห็นอะไร แต่ว่าที่2นะครับ เราเปิดเป็น ระยะแบบ suggestion นะครับ ให้มันทำงานก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือถ้าเราเปิดเป็นแบบ max นะครับ detail ต่างๆนั้นจะเก็บได้ดีนะครับ ตามตัวอย่างภาพที่คุณจะเห็นต่อไปนี้ครับ
ส่วนในเรื่องของการถ่ายในที่แสงน้อยนะครับเนี่ยเมื่อกี้นี้ให้คุณดูครับว่าในเรื่องของการควบคุม handheld มันถือว่าทำได้ดีนะครับ ภาพออกมานั้นนะถือว่าทำได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็เรื่องโหมด Max ได้นะครับ นอกจากนี้กล้องหน้าถึงแม้จะเป็น 12 ล้านพิกเซล แต่ว่าความคมชัดไม่ว่าจะเป็นโหมดละลายหลังหรือโหมดปกติยังทำได้ดีครับ สุดท้ายนะครับสำหรับในเรื่องของความประทับใจนะครับ แน่นอนว่าถ้าคนที่ใช้ S23 Ultra แล้วอยาก ได้ความรู้สึกที่เพิ่มเติมขึ้น ทั้งในเรื่องของ body ที่แข็งแรงขึ้นความหนาขึ้น แล้วก็เรื่องถึงเป็นเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ คิดว่ารุ่นใหม่น่าจะตอบโจทย์มากกว่ารุ่นเก่านี่ก็คือเป็นอีกทางเลือกที่ผมคิดว่าโอเคมากๆ แต่ว่าถ้าคนที่ใช้งาน S22 แล้วก็ยังโอเคอยู่แล้วก็ถือว่าอันนี้ก็คือเป็นการ minor change นะฮะ อย่างไรก็ตามครับเฟิร์มแวร์กล้องที่ได้เห็นออกไปนั้นก็คืออยู่ที่ประมาณ 70% ยังไม่ใช่เฟิร์มแวร์ตัวจริงนะครับ ส่วนตัวจริงนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราได้สัมผัสแล้วก็ได้มาทดลองอีกครั้งหนึ่งเราจะเอามาเล่าให้ฟังในโอกาสถัดไปครับสำหรับราคานั้นก็สามารถที่จะดูได้จากข้างล่างนี้นะครับ ในช่วงนี้เราจะยังไม่บอกราคาแล้วก็ยังไม่ประเมินว่าราคาเป็นอย่างไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าสมมติว่าเราจะต้องเลือกจริงๆนั้นนะกับ3 Operator 1 ร้านค้าอย่าง Samsung Online Store หรือว่าเดี๋ยวผมจะพยายามหาเวลาไปเดินดู แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเดินได้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในช่วงของ Vlog กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ